ข้อสาม f x เท่ากับรากที่สองของ สอง x บวกหนึ่ง วิธีทำจาก f x เท่ากับรากที่สองของ สอง x บวกหนึ่ง นะครับ สูตร สูตรว่าไงครับ f prime x นะครับ f prime x f prime x ก็คืออนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x หาได้จากอะไรครับสูตรก็คือลิมิตของของอะไรครับ f ในวงเล็บ x บวก h ลบด้วย f x ทั้งหมดนี้ส่วนด้วยอะไรลูก ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ นะครับ ฉะนั้น นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ มีฟังก์ชันอยู่กี่ฟังก์ชันลูกจากสูตร นี่คือฟังก์ชันที่หนึ่งใช่ไหมนี่คือฟังก์ชันที่สองฉะนั้นมีสองฟังก์ชัน ฟังก์ชันแรกก็คือเราจะต้องแทน x ด้วยอะไรครับ แทน x ด้วยตัวนี้ครับลูก ก็คือ x บวก h นะครับ ฟังก์ชันแรก นะครับ เราต้องแทน x ด้วย x บวก h ฉะนั้นนะครับ เราก็จะได้เป็น ลิมิตของ นะครับ เอา x บวก h ไปแทนลงในฟังก์ชันนี้ นั่นก็คือรากที่สองของของอะไรครับ สองคูณคูณอะไร x บวก h บวกกับหนึ่ง จะได้ตัวนี้ นะครับ แทน x นะครับ ด้วย x บวก h ต่อไปครับ ลบด้วย fx fx ก็คือฟังก์ชันนี้ถูกไหม นี่คือ fx นะครับ นี่คือ fx ฉะนั้น fx ก็คือ square root นะครับ หรือว่ารากที่สองของ สอง x บวกกับหนึ่งฉะนั้นเราก็แทนค่าลงไปเลย นะครับ เป็น ลบด้วยรากที่สองของของอะไรครับ สอง x บวกหนึ่ง ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ ขั้นตอนต่อไปนักเรียนเห็นไหมครับว่า มันติดอะไรครับลูก อ่าติด square root ฉะนั้น เราต้องเอาเรื่องอะไรมาช่วย ก็คือใช้อะไรครับ ตัวนี้เราเรียกว่าอะไร หน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง อันนี้เราเรียกว่าอะไรลูก ผลอะไรครับ ผลต่าง
กำลังสอง
อ่าผลต่างกำลังสองฉะนั้นการที่เราจะเอาผลต่างกำลังสองมาใช้เนี่ยนะครับ นักเรียนดูเครื่องหมายลูก มันมีหน้ามีหลังเหมือนกันแต่มันต่างกันที่เครื่องหมาย ฉะนั้นเราต้องเอาตัวไหนมาคูณครับ เอาอะไรมาคูณ เอาอะไรมาคูณเข้า
สอง
ลิมิตของ อันนี้เหมือนเดิมนะครับสองในวงเล็บ x บวก h บวกกับหนึ่งลบด้วย square root สอง x บวกหนึ่งคูณด้วย คูณด้วยอะไรครับ ตัวนี้คือหน้าใช่ไหมตัวนี้คือหลัง ฉะนั้นเทียบกันครับ เอาอะไรมาคูณเข้า ทั้งหมดนี้ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย h h เข้าใกล้ศูนย์ฉะนั้นคูณด้วยอะไรครับ คูณด้วย square root สอง x บวก h บวกหนึ่งนะครับ อันนี้มีวงเล็บเดี๋ยวขอไปนะ เดี๋ยวเอาใหม่ h บวกหนึ่งนี่คือหน้าใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็น อันนี้เป็นอะไรครับ เป็นลบ แสดงว่าเราต้องคูณด้วยอะไร ตัวที่เป็นดูสิครับ
บวก
อ่าคูณด้วยตัวที่เป็นบวกนะครับ ก็คือ square root สอง x บวกหนึ่งนะครับ คูณทั้งเศษและส่วนนะครับ ไม่ใช่คูณเฉพาะตัวเศษนะครับ เพราะว่าถ้าเราคูณแค่ตัวเศษค่ามันจะไม่เท่าเดิม แต่ถ้าเราคูณทั้งเศษและส่วนก็คือตัดทอนกันได้ มันก็เหลือหนึ่งนะครับ ก็มีค่าเท่าเดิมฉะนั้นเวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วน บวกด้วย square root สอง x บวกหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ตัวที่เราคูณเข้าเนี่ย เราเรียกว่าสังยุคนะครับ เรียกว่าสังยุคนั่นเองนะครับ ตัวที่เราคูณเข้าอ่ะฉะนั้นเราจะได้อะไรครับ เราก็จะได้เป็นลิมิตไปแบบช้าๆนะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองถูกไหมนะครับสองนะครับสอง x บวก h บวกหนึ่งนะครับ ทั้งหมดกำลังสองลบด้วย square root สอง x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองนะครับ ส่วนด้วยส่วนด้วยอะไร ก็จะส่วนด้วย h คูณกับคูณกับอะไรครับ คูณกับ รูท
สอง
สองในวงเล็บ x บวก h บวกหนึ่ง บวก
สองเอ็กซ์บวกหนึ่ง
อ่าเก่งมากครับ อ่ะเมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ ต่อไปครับอะไรหายไปครับโลก อะไรหายไป เรายกกำลังสองแสดงว่า รูทหายไปนะครับฉะนั้นรูทหายไปก็จะเหลืออะไรครับเหลือลิมิตของของอะไรครับสองคูณ x บวก h อ่ะเดี๋ยวครูคูณเข้าไปเลยละกันนะครับจะได้เสร็จทีเดียว นะครับเพราะว่ามันสามารถคูณเข้าไปได้เนาะเราสองคูณเข้าไปแล้วก็ให้ square root มันหายไปเลยฉะนั้นสองคูณ x ได้อะไรครับ
สองเอ็กซ์
สอง x สองคูณ h
สองเอ็กซ์
อ่ะได้ สอง h นะครับบวก สอง h นะครับแล้วก็บวกหนึ่ง นะครับตัวนี้ลบอ่ะครูใส่วงเล็บไว้ก่อนนะครับ ลบด้วยอะไรครับอันนี้ square root หายไปก็จะเหลือ สอง x บวกหนึ่ง นะครับส่วนด้วยเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมคืออะไรก็คือ h คูณกับ square root สอง นะครับ คูณเข้าไปเหมือนกันครับได้สองอะไร สอง x สอง x บวก h เอ้ย สอง h h สองเป็นว่า แล้วก็ บวกหนึ่ง นะครับบวกหนึ่งอะไรอีกครับลบ เอ้ยบวกบวกอะไรครับบวก square root สอง x บวกหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปมันมีอะไรครับโลก มันมีอะไรอยู่ ข้างบนมีอะไรอยู่ครับ h เข้าใกล้ศูนย์ ตัวเศษตัวเศษมีอะไรอยู่ครับ มีอะไร ตัวเศษมีอะไรอยู่ครับ มี มีอะไรไม่เห็นหรอก มีอะไรครับ มันมีวงเล็บใช่ไหม ฉะนั้นมันจะบวกจะลบเราก็ต้องเปิดวงเล็บมันออกมาก่อน นะครับฉะนั้นเปิดวงเล็บออกมาครับได้อะไรครับเปิดวงเล็บออกมา ข้างหน้าได้ สอง x บวก สอง h บวกหนึ่งอ่ะข้างหลังล่ะ ได้อะไรครับ
ลบสอง x บวก ลบสอง x บวก
ลบ สอง x ลบหนึ่งนะครับเก่งมากครับลูกลบ สอง x ลบหนึ่งทำไมถึงเป็นลบ สอง x ลบหนึ่งเพราะครูเคยบอกไปแล้วว่าด้านหน้ามันเป็นอะไรครับ เครื่องหมายลบแสดงว่าเราจะต้องทำอะไรเอา เครื่องหมายลบคูณเข้าไป ในวงเล็บ มันมีกี่ตัวก็ต้องคูณทุกตัว นะครับฉะนั้น เพื่อนตอบมาแล้วนะครับเมื่อกี้คือลบ สอง x ลบหนึ่ง ส่วนด้วยตัวเดิมครับ h คูณ square root นะครับ สอง x บวก สอง h บวกหนึ่ง นะครับบวก square root สอง x บวกหนึ่ง เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ ต่อไปทำอะไรครับก็จัดการบวกลบตัวที่สามารถบวกลบกันได้ ฉะนั้นมีตัวไหนสามารถบวกลบกันได้ครับ
สอง x ลบสอง x
สอง x กับลบ สอง x ฉะนั้น สอง x ลบ สอง x ได้อะไร อ่าได้ศูนย์แสดงว่าตัวนี้หมดไปมีตัวไหนอีกครับที่บวกลบกันได้
หนึ่งกับลบหนึ่ง
หนึ่งกับลบหนึ่งบวกลบกันได้ศูนย์ก็แสดงว่าหมดไปฉะนั้นเหลืออะไรครับเหลือ เหลืออะไรลูก
สอง x
เหลือ สอง h ฉะนั้นเราก็จะได้เป็นลิมิตของ สอง h ส่วนด้วย นะครับ h คูณ square root นะครับ สอง x บวก สอง h บวกหนึ่ง นะครับบวก square root สอง x บวกหนึ่ง ต่อไปครับมันอยู่ในรูปของการ หาร นะครับ มีอะไรที่มันสามารถตัดทอนกันได้มีไหมครับ มีไหมครับ ใช่ไหม มันคือตัวอะไรครับอ่าคือตัว h ที่สามารถตัดทอนกันได้ฉะนั้นเราก็ตัด h นะครับฉะนั้นตัด h ออกไปแล้วเหลืออะไรครับ h เข้าใกล้ศูนย์เหลืออะไรครับเหลือ
สอง
เหลือสอง นะครับลิมิตของ สองส่วนด้วย root สอง x บวก สอง h บวกหนึ่ง บวกกับ square root สอง x บวกหนึ่ง ถ้านักเรียนจะใช้ภาษาอังกฤษนะครับ นักเรียนต้องใช้คำว่า square root นะครับ square แปลว่าสอง root แปลว่าราก นะครับ นักเรียนใช้คำว่า root เฉยๆไม่ได้ มันก็ถ้าใช้ root เฉยๆก็คือราก แต่ไม่รู้ว่ามันคือรากที่เท่าไหร่ เพราะว่ามันมีตั้งหลายรากใช่ไหมเราเรียนมาแล้วรากที่สองรากที่สามรากที่สี่ครับฉะนั้นถ้ามันเป็นรากที่สองนักเรียนจะใช้ภาษาอังกฤษนักเรียนต้องบอกว่าราก square root นะครับ square root รากที่หรือหรือจะใช้ภาษาไทยก็รากที่สอง นะครับกรณที่สอง นะครับ ปกติเขา รากเนี่ยนะครับ ภาษาไทยเขาใช้คำว่ากรณนะครับกรณ อ่ะ ขั้นตอนสุดท้ายครับทำอะไรลูก ขั้นตอนสุดท้ายคือการแทนค่า แทนค่าอะไรนะ h ด้วยศูนย์ นะครับฉะนั้นแทนค่า h ด้วยศูนย์ครับ ก็จะได้เป็น ถ้าเราแทนค่าลิมิตยังอยู่ไหม ไม่นะครับฉะนั้นแทนค่าก็จะได้สองส่วนด้วยอะไรครับ square root สอง x บวกสองคูณศูนย์บวกหนึ่ง นะครับ บวก square root สอง x บวกหนึ่ง ฉะนั้นได้อะไรครับ ได้เป็น สองส่วนด้วย square root สอง x บวกหนึ่ง บวกกับ square root สอง x บวกหนึ่ง เหมือนกันไหมสองอันนี้ เหมือนไหมครับ เหมือนก็แสดงว่าเราสามารถเอาตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยมาบวกกันได้ ถูกไหมครับ ซึ่งตัวเลขด้านหน้าก็คือเลขอะไร เลขหนึ่งฉะนั้นเอาหนึ่งมาบวกกันเป็นอะไรครับ อ่าได้เป็นสองฉะนั้นได้เป็นสองส่วนด้วย สอง square root สอง x บวกหนึ่ง ตัดกันได้ไหมสองอันนี้ ตัดแล้วเหลืออะไรครับ เหลือหนึ่ง ฉะนั้นได้คำตอบคืออะไรครับลูก หนึ่งส่วนด้วย square root สอง x บวกหนึ่ง นะครับตอบครับ f prime x นะครับ f prime x เท่ากับ f prime x คืออะไรครับ f prime x อนุพันธ์ ของฟังก์ชัน f ที่ x หรือ diff เท่ากับเศษหนึ่งส่วนด้วย square root สอง x บวกหนึ่ง นะครับขีดเส้นคั่นครับ ต่อไปครับดูตัวอย่างที่ 29 ครับ กำหนดนะครับ f(x มาให้ ก็คือ สาม x กำลังสองใช่ไหม สาม x กำลังสองอะไรครับ บวก สอง x ลบเจ็ด นะครับ หา หนึ่ง f prime x สอง f prime หนึ่ง นะครับ ก็คืออนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x เท่ากับหนึ่งอันนี้ก็คือเขียนแบบสั้นๆไม่แบบไม่ได้อันนี้แบบสั้นๆคือเขียนแบบในรูปสัญลักษณ์นะครับเขียนในรูปของสัญลักษณ์อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x นะครับ อันที่สองก็คือ อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x เท่ากับหนึ่ง นะครับก็เขียน f prime หนึ่ง นะครับอ่ะให้หาสองอันอันดับแรกนะครับนักเรียนก็หาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x ก่อน วิธีทำนะครับวิธีทำ ฉะนั้นนะครับจากสูตร นะครับนะครับ f prime x เท่ากับอะไรครับลิมิตของ f x บวก h ลบ f x ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ฉะนั้นเราจะได้ อันที่หนึ่งครับ f prime x ก็แทนอะไรครับแทนอันแรกก็คือแทน x ด้วยอะไรด้วย x บวก h นะครับอันแรก นะครับแทน x ด้วย x บวก h ฉะนั้นเราก็จะได้อะไรครับได้เป็นช่วยกันตอบสิลูกลิมิตของ ของอะไรครับสามในวงเล็บ x บวก h ยกกำลังสองบวก สอง x เอ้ยไม่ใช่สิสอง สองอะไรครับ สอง ในวงเล็บ x บวก h ใช่ไหมเพราะเราต้องแทน x ด้วย x บวก h นะครับแล้วก็ลบอะไรครับลบเจ็ด นะครับอันนี้ก็คือฟังก์ชันแรกก็คือฟังก์ชัน f(x บวก h นะครับต่อไปครับลบด้วย f(x f(x ก็คืออะไรครับก็คือฟังก์ชันที่เขากำหนดให้นั่นเอง นะครับลบด้วยในวงเล็บ นะครับมันมีสามพจน์นะครับถ้าเป็นลบเวลาแทนค่าเราต้องใส่วงเล็บด้วย นะครับ ได้อะไรครับได้เป็น สาม x กำลังสอง บวก สอง x ลบเจ็ด นะครับบวก สอง x ลบเจ็ด ส่วนด้วยอะไรครับส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ ต่อไป มันติดตัวนี้ใช่ไหมลูกเนี่ย นะครับมันติดตัวนี้ ฉะนั้นเราได้อะไรครับได้เป็น ลิมิตของ สามในวงเล็บ ในวงเล็บอะไรครับ x กำลังสอง บวก สอง x h บวก h ยกกำลังสอง อันนี้คืออะไรครับทำไมถึงได้แบบนี้ เพราะอะไรครับมันมาจาก x บวก h ยกกำลังสองมันคือสมการกำลังสองสมบูรณ์หน้าบวกหลัง ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับหน้ากำลัง
สอง
บวก
สองห้า
บวก
หลัง
บวกสองในวงเล็บ x บวก h นะครับลบเจ็ด ลบด้วย นะครับในวงเล็บ สาม x กำลังสองบวก สอง x ลบเจ็ด ทั้งหมดส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ ต่อไปทำอะไรครับเห็นไหมข้างนอกวงเล็บนี่ มีอะไรครับนี่มีสามอันนี้มีสองอันนี้มี ลบ นะครับอ่าเก่งมากครับมันคือลบหนึ่ง นะครับอ่ะก็จัดการครับ คูณเข้าไปครับโลก นะครับคูณเข้าไปอันนี้มีสามโพสก็คูณเข้าไป นะครับอันนี้มีสองโพสก็คูณเข้าไป อันนี้มีสามโพสก็คูณเข้าไป นะครับคูณเข้าไปฉะนั้นเราจะได้อะไรครับได้เป็น
ลิมิต
ลิมิต
สาม x กำลังสอง บวกหก บวกสาม h กำลังสอง บวก สอง x บวกสอง h
อืม
ลบเจ็ด
อืม
ลบสาม x กำลังสอง ลบสอง x บวกเจ็ด
จัดการครับตัวไหนที่มันคล้ายกัน บวกลบกันมีตัวไหนบ้าง อ่า สาม x กำลังสองลบ สาม x กำลังสองเหลือ ศูนย์หมดไป มีตัวไหนอีก มีอะไรครับ สอง x กับ ลบ สอง x หมดไป อะไรอีกครับ ลบเจ็ดกับบวกเจ็ดหมดไป นะครับ มีตัวไหนบวกลบกันได้อีกไหมครับ มีไหม มีไหมครับ ไม่มีแล้ว นะครับ ไม่มีแล้ว ฉะนั้นเหลืออะไรครับ เหลือ ลิมิต
หก
หก x h บวก สาม h กำลังสอง บวก สอง h ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ ศูนย์ ต่อไปครับดูครับมันมีอะไรเหมือนกันนี่ อ่ามี h เหมือนกัน ฉะนั้นดึงอะไรออกมาได้ครับ อันนี้ h เนี่ยตัวนี้มีกี่ตัวครับ สองตัวมันคือ h คูณกับ h ฉะนั้น ครูแรงเงาตัวนี้หนึ่งตัว นะครับ ก็แสดงว่าดึงตัวที่ครูแรงเงาเนี่ยออกมาใช่ไหมดึงออกมาหนึ่งตัว ฉะนั้นเราก็จะได้เป็นลิมิตของ h คูณกับ หก x บวก สาม h บวก สอง ส่วนด้วย h เมื่อ เข้าใกล้ ศูนย์ อะไรตัดกันได้ อ่า h ตัด h ฉะนั้นเหลืออะไรครับ เหลือ เหลืออะไรครับ ลิมิตของ หก x บวก สาม h บวก สอง ส่วนด้วย มีส่วนไหม ไม่มี เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ขั้นตอนต่อไป แทนค่า ด้วย ฉะนั้นแทนค่าอะไรหายไป ลิมิตหายไป ฉะนั้นได้เป็น
หก x บวก สามคูณศูนย์บวกสอง
ได้ ได้อะไรลูก
หก x
หก x
บวก
บวกสอง นะครับได้หกอันนี้ก็คืออะไรครับ อันนี้คือ F prime x นะครับ f prime x เท่ากับ หก x บวก สอง ต่อไปครับ อันที่สองโจทย์ถามอะไรครับ ถามหา
สาม
f prime หนึ่ง ฉะนั้นข้อสอง นะครับ จาก f prime x เท่ากับ หก x บวก สอง จะได้ f prime หนึ่ง สังเกตเห็นไหมครับว่า x กับ หนึ่ง มันอยู่ตำแหน่งเดียวกัน ใช่ไหม แสดงว่า เราเปลี่ยนจากอะไรครับ จาก x เป็น หนึ่ง ฉะนั้นเราได้อะไรครับลูก เราก็จะได้เป็น หกคูณหนึ่งบวก สองเท่ากับ
แปด
หกบวกสองเท่ากับแปดคือจริงๆบางคนตอบแปดได้เลยนะครับ คิดได้เลยครับลูก นะครับ อันนี้อธิบายให้เห็นชัดเจนมากขึ้น นะครับ ก็จะได้เป็น f prime หนึ่งเท่ากับแปด ดังนั้น f prime หนึ่งเท่ากับแปด ทีนี้ ไอ้ f prime หนึ่งเท่ากับแปดเนี่ยนะครับ มันคืออะไรครับ มันคือความชันใช่ไหม ใช่ไหมครับ ความชัน ถ้าพูดถึงเรื่องของความชันนะครับ f prime หนึ่งเนี่ยคือความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งที่จุด x เท่ากับหนึ่ง นะครับ อ่ะต่อไปครับ ขึ้นหัวข้อต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองทำดูให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้าน นะครับ